สำนักงานจัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริการด้วยใจเพื่อคนไทยมีงานทำ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า สาม สาม หก แปด ห้า ห้า ถึงเจ็ด
สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานจัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะมานำเสนอ การจ้างแรงงานไทยทดแทนแรงงานต่างด้าว โดยมีสองบริษัทชั้นนำของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดังนี้ หนึ่ง บริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน กิจการผลิตสาหร่ายแปรรูป
สวัสดีค่ะ ชื่อสอนณรงค์ ศรีประเสริฐ
สวัสดีค่ะ ชื่อรพัรดาสารวิทย์นะคะ
ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงงานเถ้าแก่น้อย จังหวัดอยุธยา
ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทเถ้าแก่น้อยอยุธยา
แผนกลายทอด ดูซองขนมว่าได้มาตรฐานตามที่โรงงานกำหนดไว้หรือเปล่า ก็จะมีการดูถุงขนมว่าได้ลมตามมาตรฐานหรือเปล่า การซีลนั้นมีการซีลตรงหรือไม่ หรือมีการซีลเอียงทำให้ถุงขนมรั่วหรือเปล่า
ทำงานในส่วนของการบรรจุซองนะคะ เราจะนำสาหร่ายที่ทอดแล้ว มาตัดให้ได้ตามมาตรฐานของโรงงาน แล้วเราก็จะนำมาบรรจุใส่ซอง
ได้ค่าจ้างวันละ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อวัน ส่วนสวัสดิการอื่นๆ ก็จะมีค่ากะได้ สามสิบ บาท ค่าทักษะ ยี่สิบห้า บาท ค่าเดินทางในการทำงาน สามร้อย บาท เบี้ยขยันก็จะอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
ค่าจ้างก็วันละสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทนะคะ มีสวัสดิการก็จะมีค่ากะสามสิบบาท แล้วก็ค่าทักษะยี่สิบห้าบาท เบี้ยขยันสามร้อยถึงห้าร้อยบาท
เมื่อผ่านการทดลองการทำงาน หนึ่งร้อยสิบเก้า วันแล้ว เราก็จะสามารถลาพักร้อนได้ เจ็ด วันต่อ หนึ่ง ปี และยังมีสวัสดิการในการลาป่วย ลากิจ ลาคลอด และเมื่อถึงวันเกิดเรา เราสามารถลาในวันเกิดได้อีกหนึ่งวันด้วยค่ะ
ตรวจโควิดให้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ สำหรับคนที่จะมาทำงานที่นี่นะคะ บริษัทก็จะมีฟรีที่พักให้ค่ะ
ก็จะมีการตรวจโควิดในทุกอาทิตย์ แล้วก็โรงงานก็จะมีข้าวให้สามมื้อเช้ากลางวันเย็น ทำงานที่นี่ก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าหัวหน้าใจดีแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่นี่ดีมากค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาทำงานที่บริษัทเถ้าแก่น้อยนะคะ เพราะว่าสวัสดิการดี ทำงานดีมีความสุขค่ะ
มีความสุขค่ะ เราอยู่กันเป็นพี่น้อง หัวหน้าก็ใจดี เพื่อนร่วมงานก็โอเคค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะที่กำลังมองหางาน ให้มาสมัครที่เถ้าแก่น้อยกันเยอะๆนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
สอง บริษัทฟูจิกุระอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัด กิจการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
แปดนะ มันต้องกดตรงนี้เนาะ ได้
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนชนทิชานะคะ อายุงาน หนึ่ง ปี สาม เดือนนะคะ อยู่แผนก คิว เอ นะคะ ลักษณะงานนะคะก็คือตรวจสอบคุณภาพชิ้นงานก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะสำหรับความประทับใจที่ได้จากฟูจิกุระนะคะ ก็คือ หนึ่ง ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันของเพื่อนร่วมงานนะคะ และก็ สอง หัวหน้างานที่คอยให้คำแนะนำและคอยให้คำปรึกษาในหลาย ๆ เรื่องนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหางานที่มีรายได้ดีๆนะคะ ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แนนอยากแนะนำให้มาที่ฟูจิกุระนะคะ ที่นี่เรามี โอ ที ให้ทำตลอดนะคะ และสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากไว้คือ งานดีรายได้ดีก็ไม่สำคัญเท่ากับเราได้เพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานที่ดีขอบคุณค่ะ